Oh, he had to make that, and he did make to the right.
Yeah, this kind of bold running will always get you into areas of possibility.
Unstoppable. So all square, and not for the first time.
Oh, look, Peter, I was on. Kaká.
He's had a shot!
สวัสดีครับ อยู่กับผม Lungtim และคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว axel disasi กันนะทุกคนพี่เบิ้มของเชลซีนั่นเองนะครับผมพร้อมวิธีการอัพนักเตะกันนะทุกคนว่าเราจะอัพยังไงดีนะ จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเราไปดูกันเลยครับแต่ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มาฮะทุกคน เรามาดูวิธีการอัพกันก่อนเลยนะสำหรับพี่เบิ้มของเรานะทุกคน ก็ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับกองหลังนะทุกคนไม่มีอะไรมากนะครับผมแนะนำให้กด auto ไปเลยนะทุกคน ดีที่สุดแล้วนะ คือผมไม่รู้จะไปลดอะไรนะทุกคน อัพแบบนี้ผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะ คือไม่น่าจะไปลดอะไรได้นะทุกคน กองหลังก็ประมาณนี้นี่แหละนะทุกคน อัพตามนี้ได้เลยนะกด auto ได้เลยง่ายๆเลยนะครับผม เราก็กด confirm ไปเลยนะทุกคน นี่เลยนะครับผม โอเวอร์สูงสุดก็จะอยู่ที่ 96 นั่นเองนะ เมื่อเรามาจัดเซตทีมแล้วทุกคน นักเตะก็จะสูง 190 เลยนะคนโอ้โหค่อนข้างสูงใหญ่เลยนะครับผมถนัดเท้าขวานั่นเองนะ ตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมีแค่ตำแหน่ง CB นะครับผมหรือว่ากองหลังนั่นเองนะ แบ็คขวากับแบ็คซ้ายนี่ก็เล่นได้แบบปิ่มๆนะทุกคนพอไปยืนได้นะ แต่ over rating ก็จะลดลงนั่นเองนะ ส่วน playing style ก็จะเป็นบิวอัพนะครับผม เอา playing style ก็จะ รางวัล XP นั่นเองนะทุกคน มาดูกันที่ค่าพลังภายในกันเลยนะครับผมสำหรับพีเบิ้มนะ โอเวอร์สูงสุดก็อยู่ที่ 96 ที่ผมบอกไปนั่นเองนะทุกคน การเล่นเกมรุกวันนี้ไม่ดีอยู่แล้วนะครับผมตัดทิ้งไม่ได้เลยนะไม่ใช่หน้าที่ของกองหลังอยู่แล้วนะ สำหรับการครองบอลการเลี้ยงบอลนะทุกคนอันนี้ก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะครับผมข้ามไปได้เลยนะ มาดูกันที่ในเรื่องของค่าพลังการส่งบอลนะครับผมโอ้โห71 73นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ การจบสกอร์นี้ก็ข้ามไปเลยผมลูกกลางอากาศนะครับลูกโหม่ง87เลยนะครับผม เป็นอีกหนึ่งกองหลังที่โหม่งค่อนข้างดีเลยนะทุกคน การเล่นเกมรับอย่างนี้นะผม93แล้วนะครับพลังสีฟ้านะทุกคน tackling ก็90เลยนะครับผมโอ้โหค่าพลังเกมรับนี่ถือว่าดูดีเลยนะ85 88 90 93นะทุกคน แล้วก็มีความเร็วด้วยนะทุกคน 75 นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ สำหรับกองหลังนะ การกระโดดนี้นี่ 81 นะทุกคนลูกกลางอากาศก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคน ค่าพลังนะ การเข้าพลังนี้ 94 เลยนะทุกคนก็เป็นค่าพลังที่สูงที่สุดนั่นเองนะทุกคน สำหรับ Pressure Contact การเข้าปะทะนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับค่าพลังภายในนะทุกคน มาดูในส่วนของ Play Skill นะผมก็อย่างที่ผมบอกไป ลูกกลางอากาศค่อนข้างดีนะคนแล้วก็จะมีสกิล heading ด้วยนะครับผม สกิลลูกโหม่งนั่นเองนะ long throw ครับผมสกิลลูกทุ่มนะ man marking นี่ครับผมสกิลประกบตัว interception blocker ครับผม aerial superiority กัปตันนะทุกคนแล้วก็ fighting spirit เล่นสู้นะครับผม ในส่วนของสกิลก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกิลลับอยู่แล้วนะทุกคน มีครบแทบทุกสกิลเลยนะครับผม สกิลบล็อกสกิลประกบตัวนี้ทุกคน ถ้าจะดีก็ต้องมีสกิล slide tackle นะผมว่านะ แล้วก็ไอ้สกิล เคลียร์ลูกบอลท่าแปลกๆนะทุกคนไอ aerial อะไรนั่นนะครับผม ถ้าใครจะเพิ่มนะสองสกิลนั้นนะผมว่าน่าจะดีมากๆเลยนะทุกคน สำหรับ Axel Disasi นะถ้าจะเพิ่มสกิลเข้ามานั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะทุกคนว่าจะเป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับ Axel Disasi นะ ไปดูกันเลยครับผม มากันที่ในเกมนะทุกคนสำหรับ Axel Disasi นะทุกคน แน่นอนนะผมมาตำแหน่งกองหลังนะ อย่างแรกเลยที่ทุกคนเห็นก็คือรูปร่างค่อนข้างใหญ่เลยนะทุกคนตัวยังใหญ่เลยนะผมบอกเลย สมชื่อเลยฉายาเขาเลยนะครับผมพี่เบิ้มของเชลซีนั่นเองนะทุกคน ตัวโคตรใหญ่ผมบอกเลย ใครชอบกองหลังตัวใหญ่ๆแนะนำเลยนะทุกคนแลกมาใช้ได้นะ ถ้าใครไม่รู้จะแลกใครมาใช้ดี แต่ถ้าเป็นแฟนเชลซีแบบผมเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะทุกคนแลกมาเถอะนะครับผม ใครเป็นแฟนเชลซีนั่นเองนะ นานๆทีจะมีนักเตะเชลซีมานะทุกคน พยายามเก็บสะสมไว้นะ ถ้าใครจะทำ full เชลซีนะครับผม เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะทุกคน อย่างแรกเลยก็คือการเล่นเกมรับนะครับผม อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคนด้วยค่าพลัง tackling ที่ให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม การเข้าปะทะอย่างนี้นะทุกคน การเล่นเกมรับนี่โอ้โห ใช้ได้เลยนะสำหรับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นการแย่งบอลการเข้าปะทะนะทุกคนด้วยความที่ตัวใหญ่นะทุกคนมันดูแบบแข็งแกร่งดีนั่นเองนะครับผม ถ้าให้ผมให้คะแนนก็ สักประมาณ8เต็ม10เลยนะทุกคนสำหรับการแย่งบอลการเข้าปะทะอย่างนี้นะครับผมการเล่นเกมรับนะ ถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคน ค่าพลังประมาณนี้ก็สวยแล้วนะสำหรับผม ก็ถือว่าดีเลยแหละครับผม มาต่อกันที่เรื่องของความเร็วนะทุกคน speed นั่นเองนะก็มีประมาณนึงนะทุกคนไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็พอ วิ่งตามกองหน้าทันนะทุกคน ไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะครับผม สปีดต้นอาจจะไม่ดีนะแต่สปีดปลายนี่ก็ถือว่า น่าจะทันกองหน้าอยู่นะ ผมว่าค่าพลังประมาณนี้นะ จากที่ผมลองเล่นมาก็ โอเคอยู่นะทุกคน วิ่งตามกองหน้าก็ทันอยู่นะแต่ผมให้คะแนนสัก6 เต็ม 10นะทุกคน ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับผม แต่ก็พอวิ่งทันนะทุกคน มาต่อกันที่เรื่องของลูกกลางอากาศนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะ อาจจะไม่ได้สุดขนาดนั้นทุกคน แต่ก็ถือว่า กลางอากาศนี้ไว้ใจได้นะครับผม ลูกโหม่งอย่างนี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกไปด้วยความที่ตัวสูงใหญ่นะทุกคน ลูกกลางอากาศก็ ดีตามไปด้วยนั่นเองนะครับผม ก็ไม่ได้ถึงกับ ขี้เหร่อะไรนะคน ถ้าผมให้คะแนนก็ สักประมาณ7 เต็ม 10นะครับผมสำหรับลูกกลางอากาศนะทุกคน ถือว่าโหม่งดีประมาณนึงนะ มาต่อกันที่เรื่องของ การส่งบอลนั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็ ผิดหวังนิดนึงนะครับสำหรับผมผมผิดหวังนะทุกคน อุตส่าห์มาในสไตล์บิวอัพนะทุกคนแต่ค่าพลังส่งบอลเนี่ย ผมว่าให้มันน้อยเกินไปนะ น่าจะดีกว่านี้นะทุกคนถ้าให้มาเยอะกว่านี้นะ แต่เมื่อผมลองไปเล่นในเกมก็ถือว่า มันก็พอส่งได้เลยทุกคน มันก็ไม่ได้ถึงกับแย่ขนาดนั้นนะ แต่ผมอยากให้ ดีกว่านี้สักนิดนึงจะดีมากๆเลยนะทุกคน อุตส่าห์มาในสไตล์แบบบิวอัพนะครับผม สกิลเปิดบอลก็ไม่มีนะทุกคน น่าเสียดายนะ แต่ให้ค่าพลังส่งบอลมาด้วยนี่จะดีกว่านี้นะ ถ้าให้ผมให้คะแนนในเรื่องของการส่งบอลก็ สักประมาณ6 เต็ม 10นะทุกคน น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ ผมคิดว่านะ สำหรับการส่งบอลนั่นเองนะทุกคน ในเรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลการเล่นเกมรุกอย่างนี้เราก็คงไม่ต้องไปพูดถึงนะครับผม ไว้ตำแหน่งที่เป็นกองหลังนะทุกคน ค่าพลังก็จะประมาณนี้นะครับผมเราก็จะไปพูดถึงในเรื่องของ เกมรับเป็นหลักนั่นเองนะ ถ้าถามว่าเอาไปเล่นทีมหลักได้ไหมก็ เอาไปเล่นได้นะคนไว้สำรองก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ตัวใหญ่ตัวสูงนะทุกคน ไว้ตันไว้คอยกระแทกอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผม ถ้าใครอยากแลกมาใช้ก็ สามารถแลกมาได้เลยทุกคน แต่ถ้าเป็นแฟนเชลซีไม่ควรพลาดเลยนะครับผมสำหรับ Axel Disasi พี่เบิ้มของเรานั่นเองนะครับผม สรุปเลยก็คือเด่นๆเลยแล้วก็จะเป็นการเล่นเกมรับนั่นเองนะครับผมเป็นหลักเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ เน้นเกมรับอย่างเดียวเลยนะทุกคนการเข้าปะทะการแย่งบอลอย่างนี้นะครับผม ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับการรีวิวค่าพลังของ Axel Disasi นั่นเองนะครับผมพี่เบิ้มของเชลซีนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครั
With the corner, there first.
บ
Oh, it's got in! Well, that wasn't in the script, and you have to feel for him, Peter. It's ended in some embarrassment.